เมื่อสามด้อมประกาศรวมตัวกัน ไมโล รวมด้อมตะลุยด่าน ไม่ว่าจะเป็นทีมออฟกัน ทีมเตนิว ทีมโอมณนนท์พวกเขาพร้อมแล้วที่จะมานำทัพ พร้อมชนด้อมเพื่อนบ้าน ตะลุยด่าน อวดศักยภาพแบบไม่ยั้ง เพราะศึกนี้ยอมแพ้ไม่ได้
ทีมออฟกันน่ะเหรอ เรื่องชูแต่ไม่มีพลาด ออฟกัน สู้สู้ออฟกันสู้สู้
ถึงเรื่องชูตทีมเราจะไม่ค่อยแม่น แต่เรื่องชนทีมเราอ่ะ จิบจิบฉันเลือกนายนิววี่ จัดการมันด้วย tackle
สองด้อมนั้นอ่ะเฉยๆ เจอพวกเราสองคน
ทั้งชูทั้งชนพร้อมเสมอ หุยเล่หุย
ใครอยากรวมด้อมกับพวกเรานะครับ ร่วมลุ้นเป็นลูกทีม 30 คน ร่วมลุยตะลุยด่านแข่งขันในสนามจริงเนี่ย ฟังทางนี้เลยครับ
เพียงซื้อนะครับไมโล UHT ขนาด 180 มิลลิลิตรนะครับ รสชาติใดก็ได้ที่มีวางขายทั่วประเทศนะครับ หรือหาซื้อง่ายๆที่ 7-Eleven นะครับ ทุกสาขาจำนวน 10 กล่องขึ้นไปนะครับ และทำ challenge ให้สร้างสรรค์ลีลาโดนใจที่สุดครับ
ไม่ว่าจะเป็นโชว์ shoot ล้อมกล่องไมโล UHT แล้ว shoot ลงให้แม่น
หรือว่าท้าชนต่อกล่องไมโล UHT แล้วใช้พลังทำลายให้ได้มากที่สุด
เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นมารวมด้อมตะลุยด่านกับพวกเราแล้วนะครับ เพียงแค่ไปหาซื้อ ไมโล UHT ขนาด 180 มิลลิลิตรที่ 7-Eleven แล้วมาร่วม challenge กับพวกเราเยอะๆนะครับ
แต่ก่อนลงสนามจริงนะครับ ผมเตรียมพบกับพวกเราทั้ง 3 คู่ 3 ด้อมนะครับ กับไลฟ์เตรียมความพร้อม เช็คความแม่นโชว์ความแข็งแกร่งนะครับ ผมติดตามได้ทุกช่องทางของ GMMTV เลยครับ
มารวมด้อมกับพวกเรานะครับ